สวัสดีครับพี่น้อง
นายป๋าโตย
มื้อนี้ แพรวาสิเฮ็ดน้ำยาน้ำซาวน้ำซาว
น้ำซั่วน้ำซั่ว
น้ำซั่วน้ำซั่วครับผม เครื่องกับเครื่องที่แพรวาโขลกแล้วนี่ก็มี
อะตึงตึงอะตึงตึง
เนื้อปลาทู มื้อนี้เราบ่มีปลาดุกเราเนื้อปลาทูก็ได้ครับผม
เอามาพี่เอามาพี่เบิ่งพี่แน่เดี๋ยวนะ
จ้า ปลาทูแล้วก็ หอมแดง
นี่
หอมแดงแล้วก็กระชายจ้ะพี่น้อง
ตำพอหยาบๆเนาะ
จ้า เดี๋ยวเราก็สิตำเนื้อปลาทูผสม
ครับผม
โอ้มื้อนี้หูจัก
ส่วนนี้น้ำต้มปลาร้าน้ำต้มปลาร้า น้ำเปล่ากับปลาร้าเหยาะลงไปนิดนึงครับผม
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด อยู่ข้างในนี่เดี๋ยวเราตำเครื่องแล้วเราเอาไปตั้งไฟ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อย นั่นบ่แพ้
แม่นจ้ะ
ปรุงรสผงนัว
แตกศึก
จ้า
น้ำตาลแค่นั้นล่ะพี่น้อง
เขาก็ ปฏิวัติกัน กำลังฉุกเฉินอยู่สิ่งนี้มาเขาก็บ่ให้แล้วเงิน ทำปีก็ได้ไป
สงครามโลก
เจ้าได้ไปนำเลาบ่เฮ้ย
น้ำเขา เขาไปใส่ก็ไป
ไปยังไงจะเราเป็นสาวพุ่น
ติ
ไปยุ่นเดี๋ยวไปเป็นปลาล่างน้ำเรา
กูเบิ่งอันกูฮอดบ่ฮู้จักเอาอันนั้นเอากระเป๋า บ้าน101 ปีน่ะถามอีนวล
ในบัตรประชาชนเนี่ย
ถามอีนวลอีนวลมัน
อืม
แต่ว่า
จื้อได้อยู่
เรื่องจริง สมัยตะกี้เขาเจ้าเกิด
แจ้งเกิดบ่ได้ง่ายๆเด้อแต่กี้
คน 101 ปีบ่ใครเฒ่าเด้
คนสมัยตะกี้แข็งแรงเลย
อืม
อ่ะหลังจากนั้นเขาก็มาตำพี่น้อง ตำพอบุบๆนี่แหละพอให้มีตอนป่าเวลาตักเข้าไปมันยังเข้มข้น
เอ้ยไม่หยังสู ไม่หยังตก เอาขึ้น
เอาเดี๋ยว
ย่ามานั่งท่ากินเด้อ
โอ้พายลาตกเออเอาใส่
ผ่าโต๊ะผ่าโต๊ะ
เอาใส่
นี่ตำพอหยาบๆนี่นะแพร
จ้า
เออเอาใส่
ก้างก็เอาไปมา
ใส่เนื้อปลาดุกเดิมยังแซ่บ
แม่นมัน
เออ
มันเนี่ย
ปลาดุกก็ได้ปลานิลก็ได้
เอาใส่ฮะนี่
แต่ว่าบ่เคยลองปลาทูแต่ว่าปลาทูก็น่าสิแซ่บเพราะว่าธรรมดาเขาเจ้าก็ใส่ปลาทูอยู่เนาะแม่นะ
จ้า
เอาใส่ฮะนี่
ปลาหยังก็ได้ว่าแต่เป็นปลา
ปลาหยังก็ได้อย่าใส่ปลาต้องโกอย่างเดียว
อืม
ว้าว น้ำ นี่ใส่เนื้อปลาที่โขลกไว้ กับกระชาย มันสิเข้มข้นมาก แล้วก็เฮาก็ไปปรุงรส ใส่บักพริกใส่ผงนัวใส่น้ำตาลแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับผมเห็นบ่
เอาอันเขามันใหญ่เอาไปปลูกทั้งหมด
เห็นบ่
อันดอกไม้ ขีดเป็นฟองเป็นฟองกิโลน้ำบางจับอันขีดไปบานี้ก็ พุด ให้มันขึ้นร่องน้ำบางจับมันแถวไปบัดมัน
เฮาใส่ใบมะกรูดไปนำเด้อพี่น้อง
ใบมะกรูดใส่ตั้งแต่ตอนต้มพู้นเด้อพี่น้อง
ออกดอกมันจะงาม
ใส่แต่ตอนต้มมันจังดับคาวดับหยังได้
แม่น
เห็นบ่
นี่ยังล่ะ
กระชายมันก็เพิ่มความหอมความกลมกล่อม
มึงกินยัง
นี่
ดับคาวได้เบิดล่ะสมุนไพร
เฮ็ดคือจั่งน้ำป่นปลานี่แหมพี่น้อง นี่น้ำป่นปลาสิเอิ้นน้ำซาวก็ได้เอิ้นน้ำป่นปลาก็ได้
อ้าวกันนะ
เนาะ
แม่น
มีต้นหอมมีนั่นก็โรยลงไปก็ได้ครับผม
ผักชีลาว
บอก
แล้วก็
ใช่ดิ
ถ้า มันบ่นัวก็เติมน้ำปลาร้าลงไปแหน่จักหน่อย
อร่อยไหม อร่อยจัง
น้ำปลาร้าผงนัวแค่นี้ล่ะ
จ้า ผู้ใดมักจั่งใดก็ไปเพิ่มเอาเองในจาน
ก็ไปปรุงรสใส่พริกผงใส่ แล้วแต่เฮาสิปรุงรสนะอันนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องนะ
เอาว่า
มีต้นหอมมีนั่นก็ใส่ต้นหอมไปนำ
ยับออกมา
เดี๋ยวแพรวาลวกผักครับผมเดี๋ยวไปกินนำกันครับ
เอามาดิ เอายับไปอีกไม่ยัง
ปลาไม่น้อย
ลวกผักแล้วพี่น้องอู้ใส่กะละมังเลยกับผักซี่ครับผักซี่ลาวนี่ผักซี่ลาวกินกับ
อีหยัง
มาปรุงรสตามใจชอบครับผม
มาเนี่ยมา
ลาที่เขามาเนี่ย
มานี่ นั่งลงนั่งลงแม่ใส่น้ำปลาแล้วเนี่ย มากินซาวข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง นั่งลงนี่ดีเนี่ย นี่เอาตักเอาอีละ
เอา
นี่
กูเห็นบ่น้องกินเอาเป็นหยัง
เจ็บปวด
เจ็บปวดปวดเขียวบ่
เจ็บปวด
ข้าวน้ำนี่มึงเนี่ยแม่ ว่ามันเข้มข้นขนาดไหน
บ่ได้บิดผักชีลง มา น้ำพ่ออีหลามาไว้
นั่นเด้น้ำอยู่ใต้ตีนเจ้าน่ะ
ไปเห็นน้องไหม
ใส่ลง ผิดยกมาทั้งเมียงผิด
เอากินน้ำก่อน
เอาใจน้องมัน พอปะ
พ่อบอก
อันนี้แม่ตักให้
โอ้ยนั่งตากแดดไม่ตักแล้ว
บีมาล่างพี่ก็ได้
ไปนั่งพุ่นก็ได้ตักใส่ก่อน จะไปนั่งคมมันตากแดด
แดดมันกำลังไป
นั่งหันก็ได้ละ
เดี๋ยวแม่ตักให้
เดี๋ยวแม่ตักให้พุ่นน่ะคือบดควนๆเนี่ยมีเนื้อนี่นี่พุ่นน่ะ
บ่พ่อไปซื้ออีกขอบคุณ
พอปะ
ใส่น้ำหลายๆพิม
เอาผักบ่
เอาผักพิมมักผัก
เอาละ
มันสดน้ำจ้ะ
พิมมักสดน้ำเด้อ พ่อก็น้ำในกระติกมันใส่อีก
เอาโอเค
นะพิม นี่แก้วบกม่วงก็มี ปิ้งไก่ก็มีพุ่นน่ะ อ่ะปิ้งไก่เหลือยังเช้านี่ละมากินน้ำกันพี่น้อง
โอ้ย
มันหยัง
เอาอันนี้ออก
พี่ลาเฮ็ดน้ำเฮียบ่
หลุดมือ
จ้าบ่เป็นหยังดอกลูก
น้ำหลุดมือ
ไม่เป็นอะไร
แค่นี้ไม่เป็นอะไร
เอาพริกบ่สวยหน่อยน่ะ
เอาติ๊บเขา
ตักใส่ให้แน่
เออตักใส่ยายเนี่ย
ไปเป็นผู้กำกับคนนี้เหมือน
อยากกินกับเขา
พ่อบ่
เอาหรือใส่หน่อยเถอะ
เอา
ไปกำกับเองได้มือเนี่ย
จะบอกว่าไปพากหนังอีหยังเนาะอยู่พุ่น
เข้าเรื่องอดีต
อดีต
มาหั่น
จะเวียงจันทน์บ่
เออ
จะเจียวจะเก๊กคุณ
จะเก๊กจะเกี่ยวมาจะใส่แน่บุ๊
สงครามอีหยังอีหยัง
อัดหู
อัดหูหยัง
ยัง
บ่อยากฟัง
บ่อยากฟัง
บ่อยากฟังเสียงยาเว้า เนาะ
ใช่
ยาไปบรรยายบ่ล่ะ
เอาอย่ามา
ไป
พุ่นเห็นว่าพิมพ์กับไม้กินอยู่พุ่น
ไป ยายไป
เอ้ย
ยายไปไป
ซุปผักบ่เด็ด
ยายปอยไป
เอา
ผู้ใด
ข้างหน้า
มาพี่น้องสวัสดีเด้อครับผม
ยายไปไป
ทุกคนมา
กินกับข้าว
กินน้ำเศร้าข้าวปุ้นง่ายๆไปหาใหญ่บ่
ที่ไปหาเอี้ยแล้ว
จะไปหาเอื้อย
ไม่น้องไปละลูก
กินเตียงอ่ะกินเตียงอ่ะ
ไปหามา
ไปนั่งพุ่น
ไปนั่งโต๊ะ
ใครอยากจะเอาข้าวปุ้นอีกนะ
ฟ้า
วันนี้ข้าวปุ้นทำไมไม่พอวะสมาชิก
มาที่เพิ่ม
เพิ่มไผ
เพิ่มไผ
เอาไม้ตะเกียบไม่อ้ายเนี่ย
มันต้องกินสาม
เออแม่นไม่ใส่พิมพ์
มาพอกับซื้อไม่ก็ได้ดอก
เอาถ้าใครไม่พอ พี่พัก จับเศร้าด้วยแม่บอพักบ่พิมพ์บอพักบ่พิมพ์
ผักลวกก็มีได้เพียง
โอ้เด็กหน่อยมันลงไปพุ่นเด็ด มันก็
อย่ามา
ครับ
อย่ามาที่ล่ะเอออุ้ยแขนลัน
มันเศร้าหรอ มันเศร้า
แขนขางนี่ลัน
ขางนั่นละ
โมเมนแขนขางนี่
แขนขางนี่สิคืออยู่
แขนขางนี่ก็ดีใจเลยแหละมาพี่น้องเสียบๆน้ำกันเด้อนี่น้ำป่นปลาเขาเอิ้นน้ำเศร้าขอบคุณค่าข้อน้อง
ขอบคุณค่ะข้อน้องบ่
ยังออกแล้ว
มันเป็นเส้น
อีหลีมันเสียนยาว
เส้นยาวมันพันลิ้นน้องซื้อ
เปิดน้ำไม่น้องได้ละ
หลานแม่ยายเพ่งมันจะเป็นคือแม่ยายเพ่ง
จำเลย
คือเบาเขาบ่
เอาพี่น้ำตาลของชูรสพริก
ก็เขาแซ่บ
กินกับข้าวแซ่บบ่
อืม
โอ้
ไปให้กำลังใจลูกไป
อืมบ่ไผ่เฮ็ดดำยาให้กิน
ไปกำกับว่าต้องใส่หยังแน่
ไปกำกับ
ข่อยคิดเบิดแล้วผัวข่อยปรุงว่าทันได้แล้วอยู่
เอาน้ำตาปะ
อืม
เอา หาน้ำ
เย้เย่เอาน้ำมา จ้า
เผ็ดบ่พิมพ์มื้อนี่ พอดีเนาะ
บ่เพาะบ่เผ็ดก็เอาใส่บักพริกอีกติล่ะ
ใส่ไป
พี่เอาตะเกียบมาให้ยายหน่อยเนี่ยนะ
แม่ไม่ละ
ยายหน่อยก้มบ่ได้
เส้นไข่
โอ้บอกเอาตะเกียบเอายงมาหมดเลย
คือคักใช่ปะ
นะพี่น้อง ตะเกียบ
สดสักนิดหน่อย
นี่
จะเอาจักอัน
แม่ก็กินกับเขาคือข่อยเบิ่ง
จับบ่
อืมครับ
มันมักจังสี่ได้
คอยเก็บกกลิ้นลิกกกลิ้นคอยเป็นแผล เป็นความง่ายดีขนาดละ ตั้งแต่ถือไฟช็อตมาเนี่ยเป็นฮอนนะ
กินยาหลายปากบาง
มันกินยาหลาย
เนี่ย
อืม เท่าแล้ว
ยังบ่ขาดบ่
กินหัวหนึ่งเหรอ
อีหยัง
อ่า อ่า
เออมีทาง มันยัง โอ้ยแมงวันกับบัไรเนาะเมีย
ปลาทูเค็ม
ปลา
พี่บักแตง
ปิดไว้เนี่ย
วัน
ไปจับจับ
เป็ดกราบกราบลูกเป็ดอาบน้ำ
ไปอาน้ำ
อืม
เอาอยู่บ่เด็กน้อยมาเอา เอามื้อนี้พิมพ์คือกินหน่อยเถอะ
ไปจับจับ หน่อยยังได้ไม่หมูใส่ยี่สอง
โอ้ยโอ้ย
โอ้
แน่กินอิ่มไป
โอ้ช่วงนั้นเอี้ยก็เป็นตาย้านอยู่เด้
อืมครับ
ลงไปไหม ทอดเผายางเผาหยังเนาะ มา อีไม้หน่อยๆเนาะ ลงไปหาอีบีกรุงเทพน้ำพี่นู่
ว่า
นู่ว่าจะพาเมียเถอะมันย่าน
เอาไว้ให้แม่
ตาย่าน
โอ้กินหยังเนาะคือบ่เบิดจานจักเที่ย
ครับพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
อ้าว